สวัสดีค่ะ วันนี้ทางสวนมาขุดไผ่ ตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยงน้องนะคะ หรือไผ่เลี้ยงหวาน หรืออีกหลายๆชื่อเลยนะคะ วันนี้ทางสวนมาขุดเหง้าชำลงถุงค่ะ กอนี้สวยมากเลยค่ะ ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะคะตัวนี้จะขุดง่ายหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเขาเดินออกมาข้างนอกกอเขาไม่เบียดกันมากนะคะ ก็จะทำให้ขุดง่าย เป็นไผ่ลำต้นตรงค่ะ ปลูกใช้ประโยชน์จากลำนะคะ ตัวนี้หน่อของเขาก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ ปลูกโชว์ปลูกประดับสวยงามค่ะ เพราะว่าเป็นไผ่ลำต้นตรงตรงสวยเลยค่ะตัวนี้ ปลูกทำแนวรั้วค่ะ ปลูกทำแนวบังลมแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันสำหรับไผ่เลี้ยงหวานนะคะ มีพี่ๆหลายท่านติดต่อกับทางสวนเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ มาดูอันนี้คือเหง้าที่ขุดออกมาแล้วนะคะ ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะ ตาสวยมาก แต่งโคนเล็กน้อยนะคะ ก่อนชำลงถุงข้อตาอยู่ด้านในค่ะทางสวนก็จะทยอยขุดไผ่ของทางสวนเรื่อยๆนะคะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถาม ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ เปิดร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ เผื่อว่าอยากได้ไปจัดแต่งทรงพุ่มแบบนี้ก็สามารถสั่งให้ทางสวนทำให้ได้นะคะว่าจะเป็นความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรห้าสิบ หรือว่าสองเมตร ถ้าเป็นตัวความยาวสองเมตรค่ะ ก็สามารถจะแต่งทรงพุ่มได้เลยนะคะ เพราะว่าความสูงของเขาเหมาะสม แล้วก็นำไปปลูกทำมุมโชว์ถ่ายรูป แบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะ ต้องการเป็นแบบเง่าสดทางสวนก็ขุดให้ได้นะคะ ติดต่อกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ